สาม โมเดลธุรกิจริมทางที่สร้างกำไรมหาศาลใน สาม ปีข้างหน้า ลงทุนน้อยกำไรมาก สามารถทำเงินได้หลายล้านบาทต่อปี นี่คือไอเดียธุรกิจขนาดเล็กแต่กำไรมหาศาล นำไปใช้ได้ง่ายในทุกเมือง ตลาดกว้างขวาง และมีลูกค้าประจำที่มั่นคง ถ้าจับทางได้เพียงไม่กี่ปีคุณก็สามารถพลิกชีวิตทางการเงินได้ หนึ่ง การขายน้ำยาซักผ้า แทนที่จะขายน้ำยาซักผ้าเหมือนคนอื่นทั่วไป คุณเปลี่ยนการซื้อให้กลายเป็นเกมแห่งโชค การเตรียมตัว นำเข้าน้ำยาซักผ้าจากโรงงานหรือโกดังขายส่ง ในราคาประมาณ เจ็ดสิบ บาทต่อขวด ซื้อรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเพิ่มอีกคัน ในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท วิธีดำเนินการ ในสถานที่ที่มีผู้คนพลุกพล่าน เช่นตลาดหรือเขตโรงงานอุตสาหกรรม ลูกค้าเพียงแค่จ่าย สามร้อย บาท เพื่อเข้าร่วมการหมุนวงล้อเสี่ยงโชค ผู้โชคดีเพียงคนเดียว จะได้รับรางวัลเป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ส่วนคนที่เหลือที่ไม่ได้รางวัล จะได้รับน้ำยาซักผ้าหนึ่งขวดมูลค่า สามร้อย บาท จิตวิทยาของลูกค้า ส่วนใหญ่จะคิดว่าอย่างน้อยก็ได้น้ำยาซักผ้ากลับไปถือว่าไม่ขาดทุน ถ้าได้รถก็คือกำไรมหาศาล นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเขายินดีที่จะเข้าร่วม การคำนวณกำไร ทุกๆ สองร้อย คน รายได้ หกหมื่น บาท ต้นทุน รถ หนึ่งคัน สองหมื่น บาท น้ำยาซักผ้า สองร้อย ขวด หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท รวมเป็น สามสิบสี่ กำไรสุด สองหมื่นหกพัน บาท เพียงแค่จัดกิจกรรมช่วงเช้าและช่วงบ่าย คุณจะได้กำไรอย่างน้อย ห้าหมื่น บาทต่อวัน หนึ่งเดือนสามารถทำรายได้มากกว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาท หรือมากกว่านั้นหากขยายขนาดธุรกิจ สอง การขายอาหารเช้าสำหรับคนทำงาน นักเรียนนักศึกษาและคนทำงานทุกคนต้องการอาหารเช้า นี่คือตลาดขนาดใหญ่มาก แต่การจะดึงดูดลูกค้าคุณต้องสร้างจุดเด่น กลยุทธ์ เปิดตัวโปรโมชั่นสุดช็อก ดื่มนมถั่วเหลืองฟรี ไม่ใช่วันเดียวเดือนเดียวหรือปีเดียวแต่ฟรีตลอดไป เมื่อได้ยินคำว่าฟรีลูกค้าจะเกิดความอยากรู้อยากอยากเห็น และจะเข้ามาเยอะ แต่มีน้อยคนที่จะดื่มแค่นมถั่วเหลืองแล้ว เดินจากไป พวกเขาจะสั่งข้าวเหนียว ขนมปัง ก๋วยจั๊บหรือขนมจีนเพิ่ม นี่ต่างหากคือแหล่งกำไรหลัก ผลลัพธ์ ร้านของคุณจะคึกคักอยู่เสมอมีลูกค้าประจำที่มั่นคงทุกเช้า กำไรจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าเมื่อเทียบกับการขายแบบปกติ สาม การขายถุงเท้าร่วมกับของแถม ถุงเท้าเป็นสินค้าจำเป็น ต้นทุนต่ำมาก แต่สามารถสร้างความรู้สึก ซื้อเยอะกำไรเยอะ ให้กับลูกค้าได้ง่าย การเตรียมตัว นำเข้าถุงเท้าจำนวนมากราคาประมาณ ห้าถึงเจ็ด บาทต่อคู่ และซื้อน้ำยาซักผ้าต้นทุน เจ็ดสิบ บาทต่อขวดเพิ่ม วิธีการขาย เมื่อลูกค้าซื้อถุงเท้าในราคาคอมโบ สามร้อยห้าสิบ บาท ประมาณ สิบ คู่ พวกเขาจะได้รับน้ำยาซักผ้าหนึ่งขวดเป็นของแถมทันที ซึ่งมีมูลค่าติดป้าย สองร้อย บาท ลูกค้าจะเห็นอะไร พวกเขาจะคิดว่าซื้อถุงเท้าในราคาปกติ แต่ได้ของแถมที่คุ้มค่ามากถือเป็นกำไรมหาศาล กำไรต่อหนึ่งคอมโบ ต้นทุนถุงเท้าประมาณ หกสิบ บาท ต้นทุนน้ำยาซักผ้า เจ็ดสิบ บาท ต้นทุนรวม หนึ่งร้อยสามสิบ บาท รายได้ สามร้อยห้าสิบ บาท กำไรสุทธิ สองร้อยยี่สิบ บาทต่อลูกค้าหนึ่งคน ในหนึ่งวัน ขอแค่มีลูกค้า สามสิบ คนคุณก็จะได้กำไรมากกว่า หกพันหกร้อย บาท หนึ่งเดือนเกือบ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท หนึ่งปีสามารถทำเงินได้มากกว่า สองล้าน สามแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าขายสินค้าอะไร แต่ขึ้นอยู่กับวิธีที่คุณเปลี่ยนสินค้าธรรมดาให้กลายเป็นประสบการณ์ที่พิเศษ ยุคของการทำธุรกิจที่กินส่วนต่างราคาได้สิ้นสุดลงแล้ว อนาคตคือเกมของกระแสเงินสดและโมเดลที่สร้างสรรค์ หากเพียงแค่รอให้ลูกค้าเข้ามาแล้วขายเหมือนเมื่อก่อน ไม่ช้าก็เร็วคุณก็จะถูกคัดออก จงเปลี่ยนความคิดริเริ่มออกแบบวิธีการขาย เมื่อคุณทำได้คุณจะตระหนักว่าไม่มีธุรกิจไหนที่ทำยากเลย